สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันขึ้นปีใหม่ นะครับที่ชาวไทยทั่วประเทศต่างก็ได้เฉลิมฉลอง นะครับปีใหม่กันอย่างครึกครื้น สำหรับพี่น้องบ้านไผ่หกหมู่บ้านตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวง หลวง ปู่แพ่งนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าพ่อที่ตั้งไว้ใต้ต้นโพนะครับบริเวณวัดเลียบบ้านไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ โดยการนำของนายนครินทร์กองทุนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่นะครับนายสุภักดิ์ไผ่แก้วกำนันตำบลไผ่ ร่วมกัน นำข้าวปลาอาหารนะครับอาหารหวานคาวกับพี่น้องประชาชน บ้านไผ่หกหมู่บ้านนะครับ มีไก่มีหัวหมูนะครับเป็นเครื่องสังเวยนะครับประกอบกันนะครับร่วม พิธีบวงสรวงสังเวยในวันขึ้นปีใหม่ นะครับ ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติมาเป็นประจำของชาวบ้านไผ่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับบุหรี่มวนใหญ่นะครับยาสูบนะครับหรือยาสูบกอกใหญ่นะครับนี่คือสิ่งที่ หลวงปู่แพ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบ สำหรับศาลหลวงปู่แพ่งนะครับชาวบ้าน นะครับมีความศรัทธาเพราะท่านเป็นผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับเป็นผู้ที่สร้างบ้านไผ่ เป็นคนแรกนะครับเป็นนักรบนะครับที่มีวิชาอาคมชอบการต่อสู้นะครับวันนี้ถึงเทศกาลปีใหม่ลูกหลานไม่ว่าใกล้และไกลต่างก็นำอาหารหวานคาวมาเป็นเครื่องบวงสรวงนะครับร่วมประกอบพิธีเพื่อขอพรนะครับขอความดีงามขอสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตและครอบครัวในขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับ พี่น้องที่มาร่วมงานต่างเชื่อว่าการขอพรปีใหม่จาก หลวงปู่แพ่งจะทำให้ตนเองนั้นนะมีความสุขทั้งครอบครัวประสงค์สิ่งใดก็สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกคนนะครับทำสิ่งใดก็ไม่ขัดประกอบอาชีพการเกษตรก็ได้ผลนี่คือความเชื่อของพี่น้องชาวตำบลไผ่ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จะอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับสำหรับศาล หลวงปู่แพ่งแห่งนี้ก็มีการพัฒนานะครับมาเรื่อยๆนะครับจากที่เป็นหลังไม้ทุกวันนี้ก็สร้างเป็นหลังปูนนะครับโดย มีรูป ปั้นนะครับองค์นะครับหลวงปู่แพ่งอยู่นะครับพี่น้องประชาชนก็ได้เข้ามาสักการะนะครับมาไหว้มาบูชาอยู่ใต้ต้นโพนะครับณวัดเลียบบ้านไผ่แห่งนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับในการช่วยเหลือคุ้มครองลูกหลานนะครับตำบลไผ่ไม่ว่าจะเป็นการมาขอพรสิ่งใดก็มักจะประสบผลสำเร็จเช่น ทุกครั้ง ขณะที่ต้นโพต้นนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังก็มีอายุยาวนานนะครับหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับเนี่ยอยู่ภายในวัดเลียบบ้านไผ่พี่น้องนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำอาหารหวานคาวนะครับมาด้วยความปิติยินดีนะครับทุกคนอิ่มบุญนะครับพร้อมที่จะรับพรปีใหม่พุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในวันนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการบวงสรวงครั้งนี้นะนั่นก็คือ เหล้าหนึ่งไห ไก่หนึ่งตัวบุหรี่หนึ่งมวนนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่
จัดงาน
รอบกอกย่าไงมัน
อาจจะต้องนำมาบวงสรวงท่าน
บวงสรวงเช่นไหว้หลวงปู่แพ่งของเราวันนี้นะครับ
ได้ ผล เออดูได้หลายแต่เก่าหัวแต่พอแต่เมียใส่ใบตอง
นะ ครับ
เออ
นะครับลำดับต่อไป
มันกอกยา
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านกำนันสุภักดิ์ไผ่แก้วประธานจัดงานบุญเรางานต่อท่านประธาน
สุกมวน คนก็เลย แต่เก่ามันกันกอกยาใหญ่ มันมากอกยาใหญ่
ในพิธีเปิดเปิดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับขวดน้ำนะครับนะ นะครับเรานำมาถวายนะครับเราทำมาเช่นว่าวนะครับเราต้องเปิดนะครับ ปักเสร็จนะครับปักเสร็จแล้วก็ทุกท่านนะครับกลับที่เดิมเออระวังถูกมันทีจุกันเด้อมัน
และสิ่งที่อดไม่ได้ <coughs> สำหรับการขอพรครั้งนี้ก็คือโชคลาภนั่นเองครับท่านผู้ชมครับนี่ธูปที่จุดนะครับได้เป็นเลขออกมานะครับหมายเลขหกเก้าเจ็ดนะครับหกเก้าเจ็ดนะครับที่เห็นก็นำไปเสี่ยงโชคกันไปนะครับพี่น้องที่มาร่วมกันเพราะเชื่อในศรัทธาของหลวงปู่แพ่งว่าจะให้โชคนะครับจริงๆนะครับ จากนั้นเองก็มีการรำบวงสรวงนะครับของกลุ่มสตรีนะครับชาวตำบลไผ่นะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับการรำนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีโชค เป็นการรำถวายเพราะว่าหากได้รำแล้วจะเป็นผู้ที่โชคดีตลอดไป นะครับนี่คือเรื่องราวนะครับการบวงสรวง หลวงปู่แพ่งนะครับ ของชาวบ้านไผ่หกหมู่บ้านนะครับครั้งนี้ นะครับก็ถือว่า เป็นงานประจำปีที่ทำขึ้นทุกปีนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคนส่องไพรกับผมปีระชัยวงศ์เลิศด้วยดีเสมอมาขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน สวัสดีครับ